ตัณหาเนี่ยเวลาที่มันเกิดขึ้นโดยโดยลำพังทั่วๆไปนะพระองค์บอกว่า มันทำให้ไม่รู้อัตและก็ไม่เห็นธรรม เพราะในเวลาที่ตัณหาเพลิดเพลินเนี่ยนะสิ่งหนึ่งที่ไม่คำนึงถึงก็คืออริยสัจเนี่ยนะ เวลาเพลิดเพลินนี่เราคำนึงถึงอริยสัจไหมคุณบุญชูขณะที่สมหวังเลยนะแหมไม่นึกได้อย่างใจนึกเลยเนี่ยนะ นึกถึงอริยสัจไหมเออนี่สมุทัยสัจจะเนี่ยนะไม่เอานะ เพราะถ้าชีวิตที่ทั่วๆไปแล้วสัตว์ทั้งหลายนึกถึงอริยสัจน้อยมาก บางคนก็บอกว่าทำไมเขาไม่บรรลุสักทีหนึ่งบอกแม้วันหนึ่งคิดถึงอริยสัจไม่กี่คำเนี่ยนะจะไปบรรลุอริยสัจได้ยังไง เพราะฉะนั้นการคิดถึงอริยสัจนี่ตัวที่สำคัญมากแต่ทีนี้ตัณหาที่เพลิดเพลินเนี่ยนะมันทำให้ไม่คิดถึงหรอกอริยสัจ เขาเรียกว่าทำให้ไม่รู้อัตไม่เห็นธรรมที่จริงอัตธรรมะก็หมายถึง ถ้าพูดตั้งแต่ระดับหยาบๆทั่วๆไปก็คำสอนว่าด้วยอริยสัจ ทีนี้ถ้าลึกซึ้งลงไปก็เหตุผล แล้วก็ไม่มองเห็นถึงขนาดแทงว่า ทุกขสัจนี้เป็นอัตถะใช่ไหม สมุทัยนี่เป็น ธรรมะนิโรธเป็น อัตถะ มรรคเป็น ธรรมะ ขณะที่ตัณหาย้อมในขณะนั้นเนี่ยนะไม่เห็น ไม่เห็นอริยสัจแล้วต่อไปอีกว่า ขณะที่ตัณหาเกิดขึ้นเนี่ยจิตกำเริบหมดเลย เชื่อไหมจิตขณะนั้นเนี่ยกำเริบหมด ถามว่ากำเริบจากอะไรบ้างขณะที่ราคะเกิดเนี่ยนะ เสียหายตรงไหนบ้างนะ ถามเอานะศีลเนี่ยเหลือไหมสักข้อหนึ่งขณะนั้น โดยสภาวะนะ กุศลศีลเกิดบ้างไหมไม่เกิดเลย เนี่ยนะถึงจะรักษาศีลห้าศีลแปดศีลจตุปาริสุทธิศีลจะรักษาศีลระดับไหนก็ช่างเถอะ ขณะที่ราคะเกิดกุศลศีลเหล่านั้นไม่เกิดแม้แต่หน่อยเดียวเพราะฉะนั้นกำเริบหมดแล้วนะศีลเนี่ยกำเริบไปหมดแล้ว เห็นไหม สมถะสี่สิบหมวดนี่มีเหลือบ้างไหมสักหมวดหนึ่งในนั้นกสิณสิบอสุภะสิบอนุสติสิบพรหมวิหารสี่อรูปฌานสี่อาหาเรปฏิกูลสัญญาจตุธาตุววัฏฐานเหลือไหมสักข้อหนึ่ง กำเริบหายไปหมดแล้วนะ แล้วก็วิปัสสนาภูมิทั้งหลายเนี่ยมีเหลือให้มาไข้ครวญบ้างไหมขันธ์อายตนะธาตุสัจจะอินทรีย์ปฏิจจสมุปบาทนี้ทุกสมุทัยนิโรธมรรคเนี่ยนะไม่เหลือ เพราะฉะนั้นศีลสมาธิปัญญาเนี่ยกำเริบหมดเนี่ยนะ เสียหายหมดแล้วว่างั้นเถอะ ว่าบุญไม่มีเหลือเลยระหว่างนั้น อ้าวเหลืออะไรอ่ะก็เหลือตัณหาไง ก็เหลือแต่สมุทัย จิตนี้กำเริบหมดแล้วแล้วก็ ตัณหามันเกิดขึ้นมันก็เบียดเบียนอีกอย่างหนึ่งก็คือเหลือไว้แต่ความมืดอย่างเดียวเนี่ยนะ ก็คือ เป็นไปตามอัธยาศัยดั้งเดิมที่ท่านใช้คำว่า อาสวะเนี่ยนะอาสวะเรียกกามาสวะก็ไหลต่อไปอย่างนี้ เนี่ยนะก็ทำให้ไม่เบื่อหน่ายในการทำสิ่งที่ซ้ำซาก ไม่เบื่อหน่ายในการเกิดบ่อยๆไม่เบื่อหน่ายในการตายบ่อยๆไม่เบื่อหน่ายในการจุติปฏิสนธิบ่อยๆก็เลยเกิดบ่อยๆเพลิดเพลินไปบ่อยๆเพราะว่าอย่างที่กล่าวเมื่อกี้ว่าเขามีหน้าที่คือเย็บเอาไว้อย่างเดียว เนี่ยนะเย็บคุณไม่ต้องไปไหนหรอกก็อยู่มันก็ดีแล้วนะเนี่ยนะสีก็ดีจักขุก็ดีจักขุวิญญาณก็ดีภาษาเวทนาดีหมดเลยหูก็ดีเสียงก็ดีโสตวิญญาณก็ดียินดีเพลิดเพลินติด แต่จริงๆแล้วมันอยู่อย่างนั้นไหม เป็น ก็ขนาดว่าถ้าพูดถึง วัตถุภายนอกเนี่ยนะอีกไม่นานใบไม้มันก็ร่วงใช่ไหม เขาทั้งหลายที่ดูเขียวชอุ่มมันก็คงหมดไปนะ ตอนนี้ใบไม้มันก็เริ่มเหลืองขึ้นเรื่อยๆไม่นานก็จะร่วงร่วงก็เหมือนกับเขาที่ต้นไม้ตายซากนะนะแล้วก็ผลิใหม่ ก็เรียกว่าขนาดภูเขาต้นไม้ใบหญ้ามันยังเกิดการเปลี่ยนแปลงอะนะแล้วภายในมันจะไม่เปลี่ยนเลยหรือ เนี่ยนะตาจะไม่เปลี่ยนหูจะไม่เปลี่ยนจมูกลิ้นกายใจไม่เปลี่ยนเลยหรือเนี่ยนะก็หมุนเวียนเปลี่ยนกันไป ถึงเราจะเป็นมั่นใจแน่ใจว่าแหมมันคงเท่าเดิมมั้ง แต่ยังไงก็ไม่ ไม่เหมือนเดิมสิ่งที่เหมือนเดิมอ่ะคือความไม่เที่ยงเนี่ยอันนี้เหมือนเดิมเนี่ยนะมันจะเมื่อไหร่ก็ช่างเถอะสิ่งที่ถูกปัจจัยปรุงแต่งเกิดขึ้นเนี่ยนะสิ่งนั้นจะไม่เหมือนเดิม